สวัสดีค่ะ วันนี้ก่อนจะไปพบกับความสนุกของเรา มีข้อพระคัมภีร์เพื่อการหนุนน้ำใจในการใช้ชีวิตในความไม่ประมาท ใช้ชีวิตด้วยความสุขและพึงระวังอยู่เสมอในสดุดีที่
ใน
136 ข้อ 1 จงขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะพระองค์แสนดี ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ
วันนี้สวัสดี ทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะไปกินบุฟเฟ่กันที่ Woodbury
อืม
ชื่อร้านอะไรนะ
อะไรวะ
Feast Buffet
Feast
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 เออ ต้องอย่าง Feast
Feast
สำเนียงใช้ได้
เอาเสียงเหินได้ป่ะ Feast
<laughs> อ่ะ วันนี้เหมือนเดิมไก่ปิ้งและพี่น้ำผึ้งนะคะ จะพากันไปกินบุฟเฟ่ที่นี่ มันเป็นบุฟเฟ่เปิดใหม่ที่แบบหูใครๆก็อยากไปลอง ใครๆก็แบบต้องไปลอง มันเด็ดมาก คนต่อแถวเข้าคิว โอ้โห ยาว อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเป็นคิวที่เท่าไหร่ เดี๋ยวพากันไปดูนะคะ
แต่ว่าพระเจ้าเปิดทางนะวันเนี้ย
อ่ะ ได้
ฝนตกเพื่อที่จะให้คนอ่ะไม่ต้องต่อแถว
<laughs> นี่เรารออยู่ในรถ
เราขอบคุณพระเจ้า
ใช่เราต้องขอบคุณพระเจ้า เรารออยู่ในรถแล้วเราเปิดประตูเข้าไปเข้าร้านเลยนี่อย่างนี้เลยนะ
จริงปะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวมาคอยดูกัน ว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ
โอเค
เรามาถึงร้านแล้วนะคะ ดูความยาวของแถว โอ้ my goodness ยาวมาก
1 hour later.
ได้เข้ามาแล้วนะคะ แถวยาวมากข้างหน้า อันนี้ได้คิวที่เราจะจ่ายสตางค์แล้วก็ไปเลือกที่นั่งนะคะ เริ่มแล้วนะคะ
นี่นะคะ ที่เราไปฝ่ามุมดงสงครามได้มา
ฝ่าฟัน อุปสรรคต่างๆมามากมายเพื่อที่จะมากินที่นี่ น้ำเป็นน้ำเป๊ปซี่ไดเอท
มาตั้งแต่กี่โมงนะคะ
มาถึงนี่11
11 โมงเราอดทนยืนรอ
ได้กี่โมงเที่ยงกว่า
เพื่อที่ให้มันเปิดตอนหนึ่ง เที่ยง เอ้ยตอนเที่ยง
ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหม
ไป แจ่มๆเลยวันนี้ คุ้มค่าการรอคอย
อ่ะฮะ อ่ะ เราอธิษฐานกันไปแล้วไปกันไปก่อนแล้วนะก่อนที่เราจะกิน
อธิษฐานแล้ว
อธิษฐานเรียบร้อย
อธิษฐานระหว่างเดินตักอะ <laughs> ระหว่างเดินตักก็ขอบคุณพระเจ้าที่ให้ลูกได้ฝ่าฟันอุปสรรค เข้ามาในนี้
สุดยอดจริงแต่ละคน
แกะกุ้งค่ะแกะกุ้ง
เนื้อสเต็กอร่อย
brisket
brisket โอเคใช้ได้
แต่ว่าเขาหั่นหนาไปหน่อยไง
อือหือ
หั่นกะแบบมึงไม่ต้องกลับมาต่อคิวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ซาชิมิ ซาชิมิ is good ซาชิมิอร่อย
นี่ค่ะ
เป็นแซลมอนซาชิมิ
ฉันชอบซุปอันเนี้ยเหมือนมีรสชาติให้แบบเหมือนกระเพาะปลา
อัน
ถ้วยนี้ซุปเป่าฮื้อนะ
นี้ซุปเป่าฮื้อ กล้องมันอาจจะอยู่ไกลไปหน่อยไม่เป็นไร
ผสมราคาเขาแล้วเนาะ
แต่มันเป่าฮื้อมันตัวน้อยมีกุ้ง มีไข่นกกระทามี
โอ้ยผัดเนื้อก็อร่อยนะ
lobster อยู่นี่
ผัดเนื้อ
ผัดเนื้ออร่อย
เนื้อไม่เหนียว
อ่ะ เดี๋ยวกินโชว์
ปูของเธอนะจ๊ะ
ปู
ของเธอจ้ะฉันตักมาให้จ้ะ อันนี้เป็นซอสที่เราทำมาเองไม่ใช่เราอะทิ้งทำมาให้เป็นซีฟู้ดค่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
เนี่ย
นี่กินโชว์อันนี้เป็น brisket เป็นเนื้อ
อร่อย มีหนวดปลาหมึกด้วย หนวดปลาหมึกยักษ์เนาะ
นี่เป็นหอย work หอย work
หอยอะไรวะ
มันชื่อ work วนชื่อ work พูดไม่ค่อยถูก หอยลาย
ไม่กินตาปลาหมึกมันในนี้ ปวดกราม ลุยค่ะ
คำนี้นะคะเนี่ยทุกคนหนวดปลาหมึกทอดกรอบๆ โดน กินข้าว ตักข้าวด้วยตักข้าว อืม โดด
เซียนด้านปู
อันนี้คือปู Dungeness Crab ปูฝรั่งอ่ะ ไม่รู้จะเรียกไงปูฝรั่ง ใช้ได้อยู่มีไข่มีมัน ใช้ได้
ฉันก็เข้าใจว่าเอาใหม่นะ อ่ะเนี่ยฉันก็เข้าใจว่ามันคือปูไม่ใช่จ้ะ lobster
อันนี้ lobster นะจ๊ะ
จ้ะ
อ่ะ lobster
ฉันเข้าใจว่าเป็นปู
อันนี้ปู ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนี่ปู
โง่ โง่นะ แม่งแกะก็ลำบากมือแล้วกัน
<laughs> อ่ะทำท่าเขย่าดิ เขย่า <laughs> ออกมาหรือยัง
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
มันอยู่ข้างใน
ไม่มีเนื้อไม่มี
อ่ะนั่นแค่การตลาดมันคือการตลาด
มันต้องใช้เครื่องมือ เอามาทำไมเนี่ยเครื่องมือน่ะ
ใช้ เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง ใช้เครื่องมือ Dungeness Crab เปลือกมันจะแข็ง แต่เนื้อจะเยอะ อ่ะ ผิด
ผู้เชี่ยวชาญด้านซีฟู้ด
จากใจคนกินปูไง เป็นคนกินคือเป็นคนกินปูอยู่แล้ว ไงล่ะ สิทธิพี่ข้าน้อยขอคารวะท่าน
โอ้ให้ชานจ้า thank you ค่ะ น้องเขาเรียกว่าเวทนา เนื่องจากดิฉันแกะปูไม่เป็นน้องก็เลยเวทนา สาเหตุที่ไม่กินปูไม่ใช่เป็นคนไม่กินปูนะไม่ใช่แพ้ ขี้เกียจ
แต่เราเป็นคนอย่างเงี้ย
แซ่บ ตอนแรกฉันก็ว่าฉันจะไป ตักกุ้งกินอีกโอ้โหแถวยาวไม่ไหวฉันก็เลยไปสั่งเป็น ผัดเทปัญญากิมาแทนนะคะ
อ่าฮะ
มึงจะเอาอะไรก็จัดเลย
โชว์ไงว่าเราแกะออกมาอย่างยากลำบาก
อากาศที่ออกแล้ว
หนังจีน กำลังภายใน กำลังภายใน
กูฟาดให้
ดูหนังจีนเยอะเกินไปหรือเปล่า ได้ละอุปกรณ์ไม่ได้เราต้องใช้ฟัน ไม่ออก เราต้องใช้ฟันช่วย
ฟันไปคือฟันหมดแผง จริงๆแล้วเราสองคนไม่น่ามารู้จักกันนะ เพราะ
ไม่น่าเลย
ว่าไม่มีใครสามารถช่วยใครได้ในเรื่องนี้
ไม่มี อ่ะจะกินแล้วนะ
สงสารโต๊ะข้างๆ
ดัน
โอ้ ดับคาวดับคาว
ดับคาวด้วย การเอามะนาวล้างปาก สะอาดแล้ว จัดได้
ของหวานนะคะที่ตักมาก็จะมีโมจิโดนัท
ของหวาน
อะไรอะ lemon shortcake อะไรไม่รู้อะแล้วก็ ทีนี้เป็นเหมือนคัพเค้กเล็กวาเวตคนละครึ่งคนละครึ่ง
คืออะไร คนละครึ่งเพราะมันกินเยอะกว่านี้ไม่ได้อิ่ม
เพราะว่ามันยังมีของหวานอื่นอีกเดี๋ยวต้องไปเอาของหวานอื่นมาลอง
Oh my god
เฮ้ยหนุกๆอยู่นะน่าจะใช้ได้นะ
Oh wow nice
เฮ้ย ดี ดี
เอาอันนี้
ดี ใส่ ห่อใส่กระดาษทิชชู่แล้วเอากลับไปฝากลูกได้ไหม
Oh wow nice
เออ
Oh wow nice
เปรี้ยว เปรี้ยวอ่ะ
อร่อยนะ เดี๋ยวจะทำเลย
เอาหมดทั้งหมดเลยหมดเรื่อง ชอบอันนี้มากกว่าบนโดนัทโดนัทอร่อย โดนัทแบบ ได้อารมณ์มิสเตอร์โดนัทอะ
พี่เพิ่งเอายูสุชีสเค้กมาฝาก
ทำน้อยอร่อยนาน
อร่อยจริงๆอะ อันนี้คืออะไรวะ
ไม่รู้อะ ละมุด
ละมุดนางว่าละมุด
มันคืออะไรอะ
คนจังหวัดอะไรวะ ลำไย
ไข่ทองคำไม่ใช่ Yes thank you คืออะไรวะ ละมุด
มายงชิด
อ๋อเหรอ
หรือว่าลิ้นจี่วะ เอาอย่างนี้ก่อนนะ เอาถูกที่ลิ้นก่อน
คืออะไร
ละมุด ไม่ใช่ละมุด มันคือผลไม้บางอย่างที่ เขาเอามาทำเป็นเหมือนร้อยแก้วอะแต่มันไม่หวานจะบอกว่าเพจเราตลอดแรกเราไม่ใช่คำหยาบ จริงไหมพี่พึ่ง เอาหน้ามาดู เอาหน้ามาให้เห็น เพจของเราเราไม่ใช้คำหยาบนะคะ
ตัดแม่งวัว
เออ
น้ำแข็งใสไม่รู้ว่าคืออะไรตักมามั่ว
เฉาก๊วย อันดับแรกเลยคือดำๆเฉาก๊วย
น่าดูเหรอกินกาแฟ
เอาเลยนะ เนี่ยแล้วว่าแล้วพอแล้ว ตักมาแล้วไม่กิน
อยากรู้อ่ะ
จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ จุ๊บจุ๊บ